สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station พามาดูสวนกุหลาบเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ โอ้ย มาดูกันว่าสวนกุหลาบเป็นยังไงบ้างก็กระโปกกระเปี้ยไปเลยละค่ะ นี่ นะ เดี๋ยวดูดิกุหลาบโดนฝนก็อย่างนี้เลยค่ะ นี่ มาโซละโดนฝน แล้วก็ใบก็จะ ดอกเขาก็จะตกลงไปเลยค่ะ แต่เขาก็ยังสีสวยอยู่นะ นี่ เอาละค่ะ พี่พามาชมต้นนี้นี่ยังไม่ได้เคยโชว์เลยต้น น่าจะชื่อ Red Perry พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็คืออันนี้ไปซื้อจาก สวนกุหลาบแถวบ้านแพ้วนี่แหละค่ะ เป็นกิ่งปักชำนะ กระถางหนึ่งก็ 20 บาท ซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนกระถางเลี้ยงเขาไว้นะคะ น่ารักดีค่ะ ตอนที่ซื้อกุหลาบมานะคะ พี่ก็มีซื้อแบบชนิดที่เขาติดตา แล้วเขาก็ขายเลยเป็นเซต10 ต้น 350 10 ต้น 300เอามาเลี้ยงไว้เนี่ยนะคะ อันนี้คือจาย่านะคะ บางต้นพี่ก็จำไม่ได้แล้วพันธุ์อะไรส่วนต้นนี้ก็เลี้ยงไว้ได้ ประมาณตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคม 3 เดือน 4 เดือนค่ะ ทอฟฟี่ค่ะ มาตั้งแต่ นิดเดียวเองอะต้นเล็กนิดเดียวเองค่ะ อันนี้น่าจะพี่จำไม่ได้แล้วอะแต่ต้องดูดอกก่อนนะคะ ก็คือซื้อมา อย่างที่เขาขายกันเราคงเห็นนะ ขายเป็นเซตเซตหนึ่งมี 10 ต้น บางทีเขาก็ให้เราเลือกพันธุ์ได้ บางทีก็เลือกพันธุ์ไม่ได้คะสีคะสายพันธุ์มานะคะ กิ่งหนึ่งก็ ต้นหนึ่งก็ประมาณ เขาเป็นเซตนะเซตละ350 บาทนะคะ ซื้อมารวมค่าส่งตอนนั้นนะคะ แต่อันนี้เป็นกิ่งปักชำ ที่ซื้อมานะคะ ซื้อมา 10 ต้นอยู่กับพี่ตอนนี้ 5 ต้นมั้ง 1 2 3 6 ต้นค่ะ 6 ต้นค่ะ นอกนั้นก็กลับดาวไป ต้นนี้ ไม่รู้ชื่ออะไร น่ารักสวยมากๆค่ะ สวยมากออกเป็นพุ่ม คือตอนซื้อออนไลน์นะ เขาไลฟ์สดแล้วก็เลยบอกเขาว่า อยากได้กุหลาบที่เลี้ยงง่ายๆ โตไวๆ ดอกสวยๆ เขาก็บอกว่าอันเนี้ยได้ยินเขาพูดว่า Our Lady แต่ไม่รู้ว่า อะไร Our Lady อะไร ลองไปหาดูก็มันก็มี Our Lady of Guadalupe หรืออะไรแต่ดอกก็ไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยสวยมากค่ะ ส่วนอันนี้ นี่มิยาโกะค่ะ มุมนี้ก็จะถูกแดดตอนช่วงเช้านะคะ ข้างบนเนี่ยพี่กางสแลนเอาไว้มันร้อนมากที่เนี่ยนะคะ เวลาหน้าร้อนคือเริ่มปลูกมาตั้งแต่หน้าร้อนน่ะมัน คิดว่าแย่นะ ก็เลยกางสแลนไว้ข้างบน แต่พอถึงหน้าฝนนี่ก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องลาอะไรได้นะคะ อันนี้คือกุหลาบโดนฝนจริงๆ เมื่อคืนโดนฝนโดนลมก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้เป็นบิชอปนะ ก็เนี่ยค่ะ โดนฝน กิ่งเขาก็ยังอ่อนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ดอกก็หนักด้วย พอโดนฝนไปเนี่ย โอ้โห ลงไปเลย นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ โดนฝน โดนลมค่ะ อันนี้โดนลม นี่ เบี่ยงเบนไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้ คอนสแตนต์ ยังไม่ได้ใส่ซุ้มเลย ชอบมาก คอนสแตนต์ เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ใส่ซุ้ม คราวนี้พาไปดูรีวิวต้นนี้ สองต้นนี้ ต้นนี้ Prosperity ค่ะ ที่ลงไปแล้วทำคลิปไปด้วย โตเร็วมาก เป็นกุหลาบที่โตเร็วมาก เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เดี๋ยวต่างซุ้มไปแล้ว เดี๋ยวจะใส่ซุ้ม บอก โต ต้องบอกว่าโตแบบ ทะลึ่งเลยค่ะ ยอดแบบ ไม่ใช่ทะยาน ทะยานแบบ โตวันโตคืนนะคะ นี่ดูกิ่งเขามาจะแตกมาจากกิ่งกระโดงเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นชนิดติดตาค่ะ แต่ว่าพี่มีอีกต้นหนึ่งนี่ Prosperity ก็ไปซื้อมาพร้อมกับต้นที่แนะนำไปแล้ว Les Perry นั่นแหละนะคะ เป็นชนิด ปักชำค่ะ แล้วก็เอามาปลูก ตอนแรกปลูกในกระถาง แล้วก็มาย้ายลงดินนะ เขาก็งามดีนะคะ แล้วก็ ยอดก็พุ่งดีนะ แต่พี่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าพี่ซื้อมา หลายต้นมาก หลายสีอะ คือไม่รู้พันธุ์น่ะ ยกเว้นที่รู้ก็ต้นนี้แหละ เจ้าของคนขายบอกว่าเป็นกุหลาบเลื้อยขาว Prosperity นะคะ ซื้อมาหลายต้นแต่ว่ากลับดาวไปเยอะเลยล่ะค่ะ นะ สีส้ม สีแดง สีเหลืองอะไรเงี้ย เขาก็กลับดาวไป แต่ว่าอันนี้ก็ยังอยู่นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า เอ๊ะ จะเป็น ยังไงต่อ แต่ก็ดูท่วงท่าใช้ได้ทีเดียวล่ะค่ะ ลงดินแล้วโอเค นะคะ ของพี่เนี่ยจะปลูกส่วนใหญ่ก็จะลงดินนะคะ เพราะว่า เราพี่เนี่ย อายุเยอะ ตอนแรกก็ปลูกในกระถางวางไว้ แล้วมันรดน้ำลำบากก็เลยย้ายมาปลูกลงดินค่ะ นี่ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นไปด้วย อันนี้คารามิลนะคะ เริ่มงามละ ปลูกปนไปกับกุหลาบนะ ก็จะได้สร้างบรรยากาศที่ มัน แปลกตาไปด้วยนะคะ คลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ แล้ว พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ